วันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเราจะทบทวนเป้าหมายการศึกษาวิธีการในการขับเคลื่อนการศึกษาในแนวทางใหม่ๆเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงสูงนะครับทั้งเรื่องของประชากรที่เราลดลงทุกปีเทคโนโลยีก็เข้ามาภาคการศึกษาก็เลยเชิญ ผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้ทรงวุฒิทั้งเป็นนักคิดและก็นักสื่อสารมวลชนรวมทั้งคนที่มีข้อมูลในวงการศึกษาของเรานะครับมาร่วมระดมสมองในกลุ่มเล็กเพื่อที่จะ หา solution ใหม่ๆในการทำงานนะครับ
ที่ทางสภาการศึกษา approve เป็น 26 Future Skill ที่จะเริ่ม implement ในเด็กก่อน แล้วก็หวังว่าจะทำไปสู่ lifelong learning ซึ่งมี 7 Basic กับ 19 Advanced เนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้เข้าไปเนี่ย ต่อให้เกิดอะไรที่ไม่เคยเจอ ก็ลุกขึ้นมาสู้ได้ ต่อให้ล้มแล้วก็ยืนได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะไม่ล้มอีก เพราะ 4 ตัวนี้น่าจะทำให้เด็กเราสู้กลับไปในอนาคต
วันที่เราอยากให้เปลี่ยนหลักสูตรเป็นวันที่เกาหลีใต้เริ่มลงทุนเรื่องความคิดสร้างสรรค์ เราอยากได้นวัตกรรมแต่เราไม่เคย เราอยากให้เด็กคิดแต่เราไม่เคยฝึกให้เขาคิด เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลิกสอน แล้วฝึกให้คิด การจะทำนั้นทำได้แค่เปลี่ยนหลักสูตร
แต่ว่าไอ้สิ่งที่พูดทั้งหมดอ่ะ มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกจุดประกายขึ้นมาจนคนรู้สึกว่า อีก16 ปีมันไม่ทันแล้วนะผมมองในมุมของการทำสื่อนะครับจะเห็นว่า เรื่องนี้ต้องถูก ทำไปในวงกว้างให้คน รู้สึกเหมือนเราเข้าใจเหมือนเราแล้ว ก็จับมือกันทำทั้งประเทศไม่งั้นผมว่าตรงนี้น่าจะขับเคลื่อนได้ยากดังนั้นผมสรุปว่า มันควรจะต้องเป็นโครงการระยะยาว ที่ทำให้เร็วที่สุด ไม่งั้นผมว่าไม่ทัน
วันนี้การศึกษาแค่เรื่องเดียวที่คือสื่อสารมวลชนเนี่ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้มันต้องจับมือร่วมกับ stakeholder ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาคอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เขาอยู่หน้างานจริงๆมันต้องทำจริงๆคือมันต้องมีการระเบิดครั้งใหญ่จริงๆแล้วก็ต้องมีแผนรองรับครับคือถ้าจุดพลุอย่างเดียวเนี่ยมันก็จบ ทำแล้วมีแผนรองรับจริงๆว่าเราจะทำอะไรต่อไป แล้วผมเชื่อว่า stakeholder ทุกฝ่ายยินดีมากผมเชื่อว่าเอกชนเนี่ยเขารอเรื่องนี้มานานมาก
วันนี้ข้อมูลที่ได้เรามีสองด้านใหญ่ๆนะครับคือข้อมูลที่เราจะใช้ในการปรับแผนการศึกษาชาติแล้วปรับมาตรฐานการศึกษาชาติใหม่ผมคิดว่าสภาการศึกษาเราคงจะต้อง นำแนวทางนี้ไปสู่การขับเคลื่อนในรูปแบบ ต่างๆด้วยเราเห็นมิติของการทำงานอยู่อย่างน้อย3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือเราจะเอาเรื่อง AI เข้ามาใช้ในการศึกษาได้ยังไงบ้างนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ ในประเด็นที่เราจะขับเคลื่อนสังคม ให้กลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็อันที่ 3 คือเราจะระดมพลังภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างไรบ้างนะครับสามเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ สภาการศึกษาเราก็จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปครับผม